ในนามของศาสนาจารย์ ขออนุโมทนา ต่อยุวพุทธิกสมาคม คณะผู้ประสานงานและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย พร้อมทั้งขออนุโมทนา ต่อบรรดาคณะเจ้าภาพ ทุกๆคณะ ที่ได้ส่งเสริม การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน และขออนุโมทนา ต่อบรรดา โยคีญาติโยม ผู้เข้าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ทุกๆท่าน
ตามหลักพุทธศาสนาแล้วต้องทำบุญ คนทั่วไปไปนึกถึงแต่การให้ทาน จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น การที่เรารักษาศีลก็เป็นบุญ ยิ่งการเจริญภาวนาด้วยแล้ว เป็นบุญสูงสุดในพระพุทธศาสนา เพราะอะไร เพราะว่าทำให้โลภะโทสะโมหะของเราเนี่ยเบาบาง ทำให้การเกิดในภาวะของความเป็นมนุษย์หรือเทวดาก็ตาม มันลดน้อยถอยลงไป พุทธเจ้าพระองค์ก็ตรัสไว้ว่าการเกิดบ่อยๆนี่เป็นทุกข์ ที่ว่าทุกข์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราเกิดมาไม่มีทรัพย์สินเงินทอง ไม่มีสิ่งที่เราต้องการที่เราปรารถนาได้บ้างไม่ได้บ้าง จริงๆแล้วเนี่ยการเกิดเนี่ยที่ว่าเป็นทุกข์เนี่ยก็เพราะว่าเราได้ขันธ์ห้าได้รูปได้นาม แล้วรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยมันมีลักษณะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา พุทธเจ้าจึงสอนให้เราเจริญสติเพื่อจะได้รู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงของขันธ์ห้า ถ้าเราไม่รู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงของขันธ์ห้า เราก็ยิ่งจะมีความทุกข์มาก ทุกข์ในความหมายว่ารูปนามขันธ์ห้าเนี่ยมันทนได้ยาก คงอยู่ในสภาพเดิมยาก มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเมื่อเราเจริญสติแล้วเนี่ย เราจะอยู่กับความเปลี่ยนแปลงได้ เห็นความเปลี่ยนแปลง ยอมรับตามสภาพความเป็นจริง ทำได้ก็ เป็นผู้ไม่ประมาท